ตอนที่34ใครก็ได้เร็วเข้าช่วยด้วยช่วยข้าด้วย ฮะ กล้ามาสร้างปัญหาในถิ่นของข้า คงจะไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วสินะ ไป ออกไปดู ขอรับ อย่าคิดว่าเจ้าจะหนีรอดไปได้ ข้าจำเจ้าได้แล้ว ฟังจากเสียงคงเป็น หวังฟังรุ่ยคงจะเกิดเรื่องขึ้นแล้วจริงๆ พวกเราก็ออกไป อะ ใส่ไว้ เอ๊ะ ค่ะ ชุดเรา ขอบคุณ รับคำขอบคุณของคุณหนูใหญ่ไว้ไม่ได้หรอก เฮ้ย ท่านโกรธอะไรอีกแล้วเนี่ย ข้าไม่ได้ไปทำอะไรให้ท่านไม่พอใจนี่ เมื่อครู่ข้าก็ไม่ได้เป็นการสร้างปัญหาให้ท่านสักหน่อย จงรัว เจ้าคิดว่า ฮะ ระวัง <laughs> เหตุใดจู่ๆถึงได้มีนักฆ่ามามากมายเช่นนี้ ข้าแค่จะมาแช่น้ำร้อน ไม่ได้ไปทำอะไรใครเสียหน่อย ไม่ได้อยากจะเกี่ยวข้องแล้วมาตายที่นี่ <laughs> นักฆ่าเหรอ องค์ชายเผยแย่แล้วขอรับ ประตูนี้จะเอาไม่อยู่แล้ว ทำอย่างไรดี จะทำยังไงดีกันครับ รีบถอยไป จะทำอะไรน่ะ หรือเจ้าจะเป็นพวกเดียวกับเจ้าพวกนักฆ่าพวกนั้น มาแม่จ๋า เข้ามาแล้ว พวกมันเข้ามาแล้วช่วยด้วย ข้าไม่อยากตายที่นี่ข้าไม่อยากตาย ชิ ยะ เดี๋ยวข้าจะพังหน้าต่างทางขวามือ เพื่อออกไป ให้เจ้าอาศัยความโกลาหลแล้วหนีไปพร้อมกับพวกเขาทางด้านซ้าย จี้เฉียว ท่านจะทำอะไร ทำอะไรงั้นหรือ เรื่องแบบนี้ให้มันเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวก็พอแล้ว เอ๊ะ เชื่อข้า ข้ามีวิธีปกป้องทุกคน รวมถึงท่านด้วย ตอนที่35ตามข้ามา เผยหยาง ถ้าคนของท่านไม่อยากตาย ให้ตามข้ามาหลบหลังบ่อน้ำพุร้อน ฮะ เจ้าคิดว่าตัวเองเป็นใคร ถึงได้กล้ามาออกคำสั่งกับข้า องค์ชายเผยหยาง ชายคนนั้นมีความสามารถ หากไม่มีเขาเมื่อครู่ข้าคงตายไปแล้ว หรือจะลองทำตามที่เขาบอก เจ้าจะบอกว่าข้าไม่มีความสามารถที่จะพาพวกเจ้าออกไปงั้นหรือ การไปซ่อนตัวที่บ่อน้ำพุร้อนต่างหากล่ะที่จะทำให้หนีออกไปไม่ได้ มือข้า องค์ชายเผย พี่น้องของเราจะต้านไม่อยู่แล้ว ลองดูเธอขอรับ ไป ถอยไปอยู่หลังบ่อน้ำพุร้อน ฮ่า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 เป็นครั้งแรกที่เห็นเหยี่ยววิ่งเข้าหากับดักด้วยตัวเอง พวกเจ้าคิดว่าบ่อน้ำพุร้อนจะอยู่เราได้อย่างนั้นหรือ ฮ่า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 เดี๋ยวเข้าสิ เจ้ามีวิธีไม่ใช่หรือ รีบเอาออกมาใช้ซะสิ พวกเราไม่มีทางให้ถอยแล้วนะ ตายแน่ ตายแน่แน่ตายแน่ องค์ชายเผย คนคนนี้เป็นพวกเดียวกับเจ้าพวกนั้น เป็นพวกเดียวกัน เราถูกหลอกแล้ว เราจะถูกฆ่าตายที่นี่ ถ้าไม่ได้อยากมาตายกับเจ้านะ เจ้าไปขวางพวกมันให้เราซะเถอะ ถ้าไม่ต้องการมือแล้ว ให้ข้าช่วยตัดให้ไหมล่ะ โอ้ยเจ็บเจ็บเฮ้อพูดมา พี่ชายคนไหนของข้าส่งพวกเจ้ามากันแน่ เรื่องมาถึงขั้นนี้แล้ว ข้าจะยอมจำนนแต่ข้ามีเงื่อนไขอยู่อย่าง เฮ้อ ท่านอ่อนเก้า ท่านคิดว่าเรื่องมาถึงขั้นนี้แล้ว ท่านยังมีสิทธิ์มาตั้งเงื่อนไขกับเราด้วย พรุ่งนี้เขาเกิดเหตุไฟไหม้โดยไม่ทราบสาเหตุ ในขณะที่ท่านอ๋องเก้ากำลังแช่น้ำพุร้อนในเรือน้ำพุร้อนกับสหาย ทำให้ไม่มีผู้รอดชีวิตคงจะแพร่กระจายไปทั่วเมือง <laughs> ฮ่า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 เป้าหมายของคนพวกนี้คือเผยหยาง พวกมันไม่ได้รู้จักตัวตนของเรา พวกเรา อย่าให้รอดไปได้แม้แต่คนเดียว ใช้คะแนนสะสมซื้อได้แล้ว ตอนนี้แหละ ลองนี่หน่อยเป็นไง ฮะ ฮะ นี่มันอาวุธแบบไหนกัน ทุกคนหมอบลง